โอ้ยแย่งกันเลยแย่งกันเลยครับนะไวกิ้งยักษ์ใหญ่ใหญ่ยักษ์ใครก็อยากได้ใครก็อยากจะขึ้นใครก็อยากจะเล่นนะ
ฉลองหยุด 5 วันจ้า
ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆครับ36ที่นั่งนะกับนี่ไวกิ้งยักษ์ใหญ่ใหญ่ยักษ์ไอ้หมึกชมพูไอ้หมึกชมพู ใหญ่จริงฮะความสูงความเสียวรับประกันกันเลยฮะว่าสะใจแน่นอนสะใจแน่นอน ยินดีต้อนรับกับที่แบบขึ้นสู่สถานีนี้ครับหน้าชิงช้าสวรรค์มาเด็กก็นั่งได้40 บาทคนใหญ่ก็นั่งได้สถานีนี้ถือว่าเป็นสถานีเด็กเล็กอะเอามาเลยครับ40 บาท รวมอยู่กันด้านนี้ครับนะมากันด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านในเยอะมากเลยผู้คนเยอะมากวันนี้มาส่งท้ายกันแบบสวยๆงามๆ
วงล้อหลักที่หนึ่งนะครับเลข0ถึงเลข4นะครับ จากอากาศโทหญิงจารุวรรณลำพูน วงล้อหลักที่สองนะครับเลข0ถึงเลข9นะครับ จากอากาศโทหญิง ที่สารัตน์นะครับจิตไทยครับ วงล้อที่สองนะครับ วงล้อที่สามนะครับจากอากาศโทหญิง วงล้อที่สี่นะครับจากอากาศโทหญิง ตาเรื่องสมครับ วงล้อที่ห้านะครับจาก
พ่อแม่พี่น้องนะผู้ปกครองไปแล้วนะ กระชิกช้ากันไปแล้ว รีบหน่อยครับนะพรุ่งนี้ไม่ต้องมานะพรุ่งนี้ไม่ต้องมาฮะ <laughs> งานเลิกละงานเลิกละเหลือเวลาอีกไม่เยอะจะต้องรื้อถอนจรจากกันไปฮะเอามาด้านนี้เลย ไปเลยครับนะอ้าวตรงไหนดีฮะเอาไปแล้วไปแล้วอีกหนึ่งจุดด้วยกันนะ นี่แน่นอนจริงแน่นอนจริงครับ เอาดีครับนะนี่เอาอย่างมันนะโคตรมันโคตรมันนะโคตรวิ่งโคตรซิ่งนะเอาเลยฮะ
777
นี่เราวิ่งแข่งกันตรงนี้นะครับนะโคตรมันนะโคตรวิ่งโคตรซิ่งเอาแล้วเสียงดีเสียงดีแถมลั่นไหนเสียงดีมาตรงไหนเสียงตรงไหนดีเสียงตรงไหนดีเอาแล้วครับสวิงกี้เอาแล้วฮะสวิงเจ็ตสวิงแชร์เก้าอี้อวกาศสู้เขาสู้เขาส่งเสียงไว้ส่งเสียงไว้ เอาไว้พี่ครับนะไหวไหมเสื้อขาวไหวไหมโอ้โห นะฮะเอาสิเอาสิเอาวิ่ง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 ยังทันยังรอยัง